Choose your lane.
ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่สิ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรให้ช่วยไหม
Let's have a great summer!
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ถึงตาของคริสซี่แล้ว ถึงตาของคริสซี่แล้ว
ฉันเฉิดฉายทุกครั้งไม่อยู่ในแสงไฟ
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่สิ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรให้ช่วยไหม อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่สิ ถึงตาของคริสซี่แล้ว
เหลืออีกสิบวินาที
อารมณ์เสีย อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับ อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่สิ
You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
First blood!
โหดเกิน
An enemy has been defeated.
สุดยอด
ขอโทษนะ
Double kill!
ไม่อยากจะเชื่อ
An enemy has been defeated.
สวย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon and Slayer have appeared.
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ต้องการกำลังเสริม
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
An enemy has been defeated.
รวมตัว รวมตัวตี Abyssal Dragon
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
Dragon has been
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
skill item พร้อมแล้ว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าเข้ามานะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โหดเกิน
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
ถอย ถอย
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated. Shut down.
รวมตัว
You have defeated an enemy.
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่คืออาณาเขตของฉัน
You have been defeated.
จะสวยงามแค่ไหน สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูก
An enemy has been defeated.
โจมตี
Your tower has been destroyed.
อิกราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย รวมตัวเตรียมบวก
Ultimate!
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
ช่วยดู เทวดัส
Dragon has been
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่ควรมีชีวิตอยู่ แน่จริงก็จับให้ได้สิ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have evolved.
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ถอย
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
กำลังไป รวมตัว
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
Nice assist!
An enemy has been defeated.
Double kill. Triple kill.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Nice assisting.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
Your team has destroyed a tower.
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ถอย
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ถอย
Holy Dragon has been
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึก
สวย
defeated.
เป็นอิสระ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ชอบจังเลย ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ นี่คืออาณาเขตของฉัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
An enemy has been defeated. Double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Onslaught. Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
An enemy has been defeated.
อย่าเข้ามานะ
Onslaught. Double kill. Triple kill. Your team has destroyed a tower.
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
Shut down.
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ชอบจัง เล ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที ถอย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
An enemy has been defeated.
Nice assist.
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
Double kill. Shut down.
นี่คืออาณาเขตของฉัน
An ally has been defeated. Ultimate. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
Your team has destroyed a tower.
ถอย โจมตี Dark Slayer skill item cooldown อยู่
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
รวมตัว
ผู้ที่อย่าเข้ามานะ
You have defeated an enemy.
กำลังไป
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
Shut down. You have defeated an enemy.
ถอย
Double kill. An ally has been defeated.
ถอย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Very good.
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
Enemy ultimate. Onslaught.
ถอย
Shut down.
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน ถอย ถอย
An ally has been defeated.
ถอย ถอย
Infinite Slayer has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
โปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
เคลียร์คลิปเลนกลางที
Nice assisting. Nice assist.
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
Enemy onslaught.
ถอย
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Nice assisting.
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ใจเย็นๆค่อยๆ ฟาร์มก่อนโจมตี
เดี๋ยวครับ เคลียร์ครีปเลนบนด้วยนะครับ ไม่ก็มาอยู่กับผมก็ได้นะเทลเคลียร์คีเสร็จแล้วมาอยู่กับคริสซี่นะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
แล้วก็ ถ้า ซับฝ่ายหนูตายแล้วก็แนะนำนะครับรีบจบ
โจมตี
เทลครับมาอยู่โลนกลางเร็วๆเขาจะไฟท์กันแล้วครับเทล แล้วเราจะอย่าเพิ่งหล่นนะเก็บโหลดไว้ก่อน
ถอย
โอเคแพรรี่เขาตายแล้วแพรรี่เขาตายแล้วลิงเขามา
ก็มีจุดจบ
Nice assist.
Shut down.
ถอย
Enemy double kill.
ถอย
Enemy double kill.
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
เคลียร์เลนก่อนถอย
ไม่ไหวไม่ไหว ถอยกลับไปในบ้านก่อนก็ได้เพราะไงเขาน่าจะมาตีป้อมนี้ก่อน แล้วคลิปเราก็ดันสูงอยู่ก็ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งยอมแพ้สิอย่าเพิ่งยอมแพ้ชนะได้แน่ชนะได้ ใจเย็นๆนะครับใจเย็น เราชนะได้อย่าเพิ่งยอมแพ้ แค่เมื่อกี้ผมเข้าแย่เฉยๆไม่ต้องห่วง ถ้าได้ป่ากับได้ลิงเขาเราก็ชนะได้แล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไปดูเลนบนก่อนครับไปดูเลนบนก่อนอย่าเพิ่งไฟกลางใจเย็นครับพี่ พี่ครับเลนบนครับพี่ มิกซี่เกิดมาแล้วเคลียร์ creep เลนเลนบนด้วยนะครับแล้วก็คอยกันด้วย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อย่าเข้ามานะ
เก่งมากครับ creep เก่งมากเก่งมากเคลียร์ creep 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 โอเคไม่ทันไม่เป็นไร ถ้าอยากจะชนะต้องเคลียร์ creep ขอโทษด้วยนะครับพี่บ่าวครับ
The thrill of battle. It's all I have left.